หลังจากที่มีประเด็นเรื่องมือที่ 3 ระหว่างความรักของพลอยหอวังกับทูศิราชนะคะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับนิ้งชัญญาว่าประวัติของนิ้งนะคะเป็นมายังไง นิ้งชัญญามีชื่อจริงว่าชัญญาแมคคอรี เกิดเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2537 เกิดที่จังหวัดนครปฐมเป็นคนไทย ลูกเซลอังกฤษ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยรังสิต นิ้งชัญญาเป็นลูกเสี้ยวอังกฤษ โดยคุณแม่ของเธอนั้นเป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษ เข้าวงการบันเทิงจากการถ่ายแบบงานโฆษณา ตลอดจนถึงงานแสดงมิวสิกวิดีโอก่อนที่จะมีผลงานการแสดงแบบเต็มตัว นอกจากนั้นนะคะ สาวนิ้งยังเคยได้รับรางวัลนักแสดงนำยอดเยี่ยมจากเวที Asian Television Award ครั้งที่ 24 อีกด้วย ซึ่งเป็นรางวัลใหญ่สำหรับวงการโทรทัศน์ของเอเชีย และเธอยังเป็นที่ถูกพูดถึงมากๆ จากการรับบทบาทยูริจากเด็กใหม่ซีซั่นที่ 2 อีกด้วย นอกจากนี้นะคะ เธอยังเป็นนักแสดงที่มีความสามารถและประสบความสำเร็จแล้ว เธอยังได้เคยออกมาเปิดเผยว่า เธอเคยเป็นผู้ป่วยจากอาการเนื้องอกในสมอง โอกาสที่จะเป็นเนื้องอกชนิดนี้คือ1ในแสน แต่เธอไม่เคยยอมแพ้ กลับกันเธอพยายามใช้ชีวิตด้วยการมองโลกในแง่บวกอยู่เสมอ โดยเธอมีความคิดที่ว่า ถึงแม้ว่าชีวิตของเราจะไม่สามารถเปลี่ยนสิ่งต่างๆ รอบตัวให้เป็นไปในแบบที่เราอยากให้เป็นได้ แต่เราสามารถเลือกที่จะเปลี่ยนตัวเองได้